สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้จะพาไปดู งานทอดกฐินสามัคคี ซึ่ง ถ่ายทำไว้เมื่อ 43 ปีที่แล้วนะครับ วันที่ 29 ตุลาคม 2521 ผู้ที่เป็นประธานในการทอดก็คือพลเอกเสริม ณ นคร สมัยนั้นท่านเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ก็มีการจัดกฐินไปทอดในช่วงเช้านะครับ ทอดที่ วัดรัตนชัย หรือวัดจีนอยู่ที่พระนครศรีอยุธยานะครับพลเอกเสริมอยู่ตรงกลางนะครับ เดินมานะครับ แล้วก็คุณหญิงภรรยาของท่านมาด้วยนะครับ คุณหญิงแสงเดือน ณ นครนะครับ นี่ก็เดินทางไปถึงที่วัดรัตนชัย ในวงเล็บจีนอยู่ที่พระนครศรีอยุธยานะครับ ขึ้นมาบนศาลาวัดนั่นนะครับ ภาคเช้าจะทอดกฐินที่อยุธยานะครับ ส่วนภาคบ่ายนั้น จะไปทอดกฐินที่แถวแถวเยาวราชนะครับ นี่ก็ถ่ายทำด้วยฟิล์มสีขนาด 16 มิลลิเมตรไม่มีเสียงครับ ก็เหมือนถ่ายทำฟิล์มหนัง 16 มม.ในยุคมิตรเพชรรานั่นแหละครับ บังเอิญฟิล์มม้วนนี้ก็ได้ฟิล์มมานะครับ ก็เลยเอามาฉายให้ท่านดูนะครับ นี่ก็เป็นบรรดา น่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายของ หรือผู้ใต้บังคับบัญชาของพลเอกเสริม ณ นครนั่นแหละครับ ที่มาร่วมงานกฐินสามัคคีนะครับ กล้องก็จะจับบรรยากาศไปที่ แขกนะครับ ซึ่ง อาจจะเป็นคุณหญิงคุณนายต่างๆนะครับ ที่มาร่วมนะครับ มาร่วมทำบุญ ทั้งสองตอนนี้ก็จะยาวประมาณ 17 นาทีนะครับ เป็น ฟิล์มที่ถ่ายทำไว้นะครับ 17 นาที พลเอกเสริม ณ นครนั้น ท่านเกิดปี 2464 นะครับ แล้วก็ เสียชีวิตเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2552 นะครับ นี่เป็นต้นกฐินนะครับ สีแดงๆนั้นแบงค์ร้อยนะครับ จะมีแบงค์สีเขียวนี่ซ้ายมือจะเป็นคุณหญิงแสงเดือน ณ นครนะครับ นี่ก็อยู่ระหว่างรอพิธีตอนนี้ก็ จุดเทียน บูชาพระก่อนนะครับ ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเป็นภาพที่หาดูยากนะครับ หาดูยากนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยจะมีแพร่หลายนะครับ สมัยก่อนถ้าเป็นหนังข่าว ถ้าไปออกโทรทัศน์ก็จะ ข่าวแบบนี้ก็จะยาวประมาณสัก2นาทีหรือ1นาทีนะครับ ข่าวผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับ ก็จะไม่ยาวนะครับ แต่นี่เขาถ่ายด้วยฟิล์ม นี่คุณหญิงแสงเดือนนะครับ ผมก็สันนิษฐานเอานะครับจาก การแต่งกายรูปภาพนะครับเพราะว่าบางทีเราก็หาภาพที่เทียบกับปี 2521 ไม่ได้นะครับ ดูเครื่องกฐินที่อยู่ด้านข้างนะครับ ก็กราบพระนะครับ แล้วก็เดี๋ยวก็จะเริ่มพิธี ทอดกฐินนะครับ พลเอกเสริมอยู่ซ้ายมือนะครับ พลเอกเสริม ณ นครนะครับ ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในสมัยนู้นนะครับ เมื่อปี 2521 นะครับ ฟิล์มม้วนนี้เขาถ่ายป้ายวัด รัตนชัยตอนที่จะออกจากวัดไปนะครับ ตอนที่มาถึงวัดนั้น ไม่ถ่ายป้าย ตอนที่ผมได้ฟิล์มม้วนนี้มาแล้วผมฉายดูครั้งแรกผมก็เอาละ ยุ่งแล้วเพราะว่า ไม่มีวันเวลาบอกนะครับแต่โชคดีนะครับที่ ป้ายตาลปัตรที่ทำขึ้นเพื่อที่จะถวายพระในกฐินพระราชทานในป้ายนี้แหละครับ เขามีชื่อ มี วันที่เขียนไว้หมดนะครับมันก็เลยโชคดีไม่ต้องค้นหาเยอะนะครับนี่กล่าว ถวายพระกฐินแล้วนะครับ ตอนแรกพอรู้ว่าเป็นวัดรัตนชัยก็ดีใจนะครับเพราะว่าบางที วัดซึ่ง 43 ปีที่แล้วนะครับเห็นไหมครับปัจจุบันนี้จะต้องเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะครับ ก็เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการจะศึกษาอดีตนะครับ ในช่องเรานี้เราจะ ฉายหนังหลากหลายนะครับบางทีก็ เป็นกิจกรรมบ้างบางทีก็เป็น ความรู้เกี่ยวกับภาพยนตร์บ้างบางทีก็เป็นงานศพของดาราของผู้ที่เกี่ยวข้องกับวงการภาพยนตร์บ้างนะครับผมก็ พยายามไปรวบรวมไปถ่ายทำนะครับแล้วก็เอามาฉายให้ดูนะครับ นี่เป็น พลเอกเสริมนะครับกล้องก็อยู่ตรงนี้แหละครับก็ จับไปนะครับ ส่วนหนังเรื่องก็มีนะครับแต่ว่าก็คงจะต้องลงน้อยลงหน่อยนะครับเพราะว่า บางครั้งบางทีก็ลำบากใจนะครับลงหนัง บางทีเราลงหนังจากฟิล์มแบบนี้แหละครับแต่ว่ามันก็ เรามีแต่ตัวฟิล์มนะครับเรามีแต่ ฟิล์ม แต่บางทีฟิล์มหนังที่เราลงนี่มันบางคนเขาจดเป็นวิดีโอไว้เป็น ซีดีไว้คนละตัวกับบางทีก็คนละตัวกับภาพที่เราฉาย แต่ว่าเรื่องลิขสิทธิ์นั้นมันไม่มาดูว่า ถ้าเป็นภาพที่เราทำได้มาจากฟิล์มแล้วจะไม่มีลิขสิทธิ์หรือจะมีลิขสิทธิ์เขานับที่ตัวชื่อนะครับที่ถวายพระกฐินแล้วนะครับถวายกฐินแล้วนะครับไม่ใช่พระกฐินนะครับเพราะว่า นี่เป็นกฐินสามัคคีนะครับ ท่านก็ อยู่ต่อหน้าพระก็สงบเสงี่ยมเรียบร้อยดีนะครับเป็นชายชาติทหารนะครับ อยู่สมัยหนึ่งสมัยที่ผมเข้ามาอยู่ในกรุงเทพ มันเป็นมุกตลกนะครับตอนที่เกิดมีเหตุการณ์ จะปฏิวัติขึ้นหรือปฏิวัติขึ้นในประเทศไทยแล้วก็ เขาใส่ชื่อพลเอกเสริมเป็นหัวหน้า แล้วทีนี้เวลาเราออกมาจากที่ทำงานนะครับเราจะกลับบ้านเจอรถเมล์นะครับเขียนว่ารถเสริม คนในสมัยนั้นก็ขำนะครับเอาไปเป็นภาพล้อนะครับว่าใครจะกล้าขึ้นรถเสริม เพ <laughs> ราะรถหัวหน้าคณะปฏิวัติอะไรตอนนั้นนะครับเป็นแก๊กขำๆในสมัยนู้นนะครับ ในสมัยที่มีข่าวนะครับตอนนู้น ครับคุณหญิงแสงเดือน ณ นครนะครับ สมัยแต่ก่อนไมโครโฟนตามวัดหรือตาม สถานที่ ต่างๆมักจะเป็นไม้หน้าตัดนะครับ ที่ผมพยายามดู สีเขียวนั้นน่าจะแบงค์20นะครับ ไม่น่าจะกรวดน้ำนะครับ หลายท่านที่ดูคลิปที่ผม ลงไว้ก็อาจจะเริ่มจับทางได้แล้วครับเพราะว่า สมัยนี้บางทีเราก็ไม่ค่อยรู้พิธีกรรมหรือวิธีการทำบุญนะครับ เวลาเรามานั่งดูอย่างนี้เราก็จะได้ความรู้นะครับว่าอ๋อสมัยก่อนเขาทำอย่างนี้นะครับ นั่นเห็นต้นกฐินไหมครับข้างๆมันจะมียานะครับก็คือยารักษาโรคนะครับ ก็จะต้องมีครบนะครับสมัยก่อนทำบุญนะครับ พลเอกเสริมนครนั่งอยู่นะครับ ส่วนท่านอื่นนี่ไม่ทราบชื่อนะครับถ้า ลูกหลานหรือว่า ญาติ ได้มีโอกาสดูนะครับ ก็จะ เป็นประโยชน์ก็จะเก็บเอาไว้นะครับก็บางที เราก็ตกหล่นคนสำคัญเพราะว่าบางทีเรา คือจำแต่ดาราหนังนะครับจำแต่คนที่มีข่าวให้ดูในหนังสือพิมพ์บ่อยๆอย่างตอนคลิปตัวนี้ตอนที่ผมเห็นครั้งแรกเห็นพลเอกเสริมครั้งแรกผมก็คุ้นๆหน้านะเนี่ย แต่ไม่กล้าฟันธงนะครับตอนจนฉายจนหมดฟิล์มถึงไปเห็นในรายชื่อนะครับป้ายวัดรัตนชัย ขับรถเบนซ์ออกไปจากวัดนะครับทำกฐินในช่วงเช้านะครับแล้วก็ ขับรถเข้ากรุงเทพในช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวบ่ายโมงนี่ครับมาแล้วครับอีกกฐินหนึ่งนะครับก็เป็นกฐินของ พลเอกเสริม ณ นครนั่นแหละ แต่นี้จะทอดที่วัดมังกรกมลาวาสนะครับอยู่ที่แถวเยาวราชกรุงเทพนะครับอันนี้เห็นไม่มีป้ายนะครับเห็นไหมครับ กฐินสามัคคีทอดวันที่29ตุลาคม2521พลเอกเสริม ณ นครประธาน วัดนี้เป็น วัดจีนนะครับ พลเอกเสริมนี่ท่านเป็นศาสนาพุทธนะครับ แต่เมื่อกี้ผมดูว่าตอนไปทำบุญที่วัดรัตนชัยวัดรัตนชัยมีวงเล็บว่าจีนด้วยนะครับ แต่วัดมังกรนี่ จีนนะครับเป็นจีนหรือท่านถือตาลปัตรไว้นะครับคุณหญิง ก็ถือตัวองค์เขาเรียกว่าเครื่องกฐินองค์กฐิน บางทีผมบรรยายผมก็ <laughs> อันนี้แตรวง นักเรียนนะแตรวงของ โรงเรียนก็เดิน แห่กฐินไปก่อนแล้วครับอาจจะอยู่ในบริเวณวัดนั่นแหละครับคง เพราะว่าด้านนอกก็จะเป็น ถนนเยาวราชไปแล้วนะครับ หรือว่าเดินอยู่จากถนนเยาวราชลองดูนะครับเอาดูในบริเวณวัดนั่นแหละครับ เดินในบริเวณวัด เวลาดูอย่างนี้แล้ว ได้ความรู้อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่า เวลาเราไปร่วมงานอย่างนี้จริงๆนี่บางทีเราอยู่ท้ายแถวนู่นนะครับ เราแทบจะไม่เห็นด้านหน้าเลยนะครับว่าเขาทำอะไรมั่งนะครับ อันนี้พอเราดูจากฟิล์มหนังมีคนก็ถ่ายไว้เราก็ได้เห็น ตั้งแต่ขั้นตอนที่1 2 3 4ไปนะครับก็จะทำให้ ได้ความรู้นะครับได้เห็นวิธีการนะครับ บางคนชอบดูเรื่องการแต่งกายนะครับนี่แต่งตัวไปทำบุญที่วัดนะครับ เมื่อ43ปีที่แล้วนะครับแต่งตัวนะครับก็ ถือ เขาเรียกอะไรเครื่องกฐินแล้ว ก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันละครับ ถ้าจะปล่อยให้ บางทีบางคลิปผม ปล่อยแต่เสียงเพลงบรรเลงไปบางทีเราก็ มีความรู้สึกนะครับว่า มันจะเหงาเหงาเกินไปหรือเปล่านะครับแต่บางทีจะบรรยายนี่บางอย่างนี้บรรยายยากเพราะว่า ตัวละครไม่รู้จักนะครับรู้จักพลเอกเสริมคนเดียวอย่างนี้ครับหรือคุณหญิงแสงเดือนอย่างนี้ก็คาดเดาเอาจากภาพที่อยู่ใกล้ชิดกัน ก็ต้องเป็น คุณหญิงของท่านนั่นแหละครับ แต่คนอื่นไม่รู้นะครับ ถ้ารู้จะมีความสุขมากนะครับในการบรรยายเพราะว่า มัน ทำให้เรารู้สึกว่าแหมเราได้มีโอกาสเห็น ท่านเหล่านี้นะครับ จะเรียกว่าใกล้ชิดก็ได้นะครับเพราะว่าสมัยก่อนนะถ้าไม่เห็นข่าวในทีวีก็เห็นแป๊บเดียวนะครับจะไปดูหน้าท่านโอ้โหท่านอยู่ตรงไหนให้เราดูไม่ได้หรอกครับ ก็ต้องอาศัยดูจากฟิล์มภาพยนตร์นะครับ นี่เป็นพระวัดมังกรนะครับห่มจีวรก็จะคนละแบบกับพระทางพุทธนะครับ สองวัดนี้ วัดรัตนชัยที่อยุธยา วัดมังกรที่กรุงเทพก็จะยาวทั้งหมด17นาทีนะครับ ก็ใครที่ดูจบก็ขอบคุณนะครับเพราะว่า หนังข่าวลักษณะนี้หรือว่า ลักษณะที่ผมทำเนี่ย คนดูน้อยนะน้อยกว่าหนังเรื่อง น้อยกว่าหนังเรื่องแต่ด้วยความคิดที่ว่าสักวันหนึ่งมันจะเป็นประโยชน์ อย่างน้อยก็สำหรับผู้ที่สนใจเรื่องบุคคลสำคัญ หรือว่าสนใจเรื่องพิธีการพิธีกรรมต่างๆหรือว่าบางคนสนใจเกี่ยวกับอดีตเช่น มาดูวัดนี้เมื่อ 43 ปีที่แล้วนะครับ บางคนก็สนใจสภาพแวดล้อมที่อยู่ในฟิล์มภาพยนตร์ ต่อไปมันจะเป็นประโยชน์นะครับหลังๆนี่ผมถึงนำภาพแบบนี้มาลงไว้ แทบจะเกือบหมดของฟิล์มที่เราหามาได้นะครับ เวลาเราไปหาฟิล์มนี่ หนังเรื่องคือเป้าหมายที่เราจะหาเป็นหลักนะครับโดยเฉพาะหนังไทย เป้าหมายรองลงมาก็คือ อะไรก็ได้ที่เป็นภาพที่อยู่ในฟิล์ม และบ่งบอกถึง ความเป็นไทยหมายถึงว่าถ่ายทำในประเทศไทยอันนี้เป้าหมายรองนะครับ ส่วนเป้าหมายถัดไปก็คือบางทีเป็น จากต่างประเทศแต่ว่ามีบรรยายเสียงเป็นภาษาไทยอันนี้เราก็นำมาให้ดูนะครับ แต่ถ้าเป็นหนังต่างประเทศจริงๆแล้วบางทีไม่ได้นำมาให้ดูนะครับเพราะว่ามัน บางทีคนอื่นเขาลงแล้วเราก็ไม่อยากจะลงนะครับหนังต่างประเทศนะครับมันหาดูง่ายกว่าหนังไทย ก็เลยลงแต่หนังไทยกับหนังข่าวนะครับ หรือไม่งั้นบางทีเราก็ออกไปหาฟิล์มหนังเราก็จะไป ถ่ายทำให้เห็นถึง ความเป็นอยู่ของฟิล์มหนังที่เราไปหานะครับ ถ้าเป็น บริการฉายหนังก็อาจจะสัมภาษณ์ เก็บเป็นข้อมูลไว้นะครับว่า ทำธุรกิจฉายหนังมาแบบครอบครัวนะตั้งแต่เมื่อไหร่เลิกเมื่อไหร่นะครับเพราะว่าปัจจุบันมันจะไม่มีให้เห็นในลักษณะนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ บรรดาเพื่อนฝูงบรรดา อาจจะ ผู้ที่มาร่วมทำบุญกฐินก็เริ่มถวายแล้วนะครับก็ค่อยๆทยอยกันเข้ามาตามลำดับนะครับ เนี่ยครับ ที่หาไม่เจอแบบนี้อย่างหนึ่งก็คือกฐินดารานี่แหละครับที่ ยังไม่ค่อยจะเจอฟิล์มเลยนะครับ ทอดกฐินดารานี่ ยังไม่เคยเจอฟิล์ม พลเอกเสริมนะครับ ผมก็ไม่เคยเข้าไปในวัดมังกรนะครับว่าเวลาพระสวดแบบนี้ สำเนียงสวดจะออกเหมือนทาง ไทยพุทธหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็กรวดน้ำนะครับ มีกรวดน้ำเหมือนกันนะครับ ถ้าเป็นคติพุทธจริงๆพอกรวดเสร็จน้ำที่กรวดนี้ต้องเอาไปเท บางคนบอกว่าต้องเทที่ โคนต้นไม้ใหญ่นะครับบางคนบอกอย่างนั้นนะครับ นี่ก็ถ่ายบรรดา ญาติโยมบรรดาผู้ที่มาร่วมทำบุญนะครับ ก็เก็บไปเรื่อยๆนะครับ ลักษณะเหมือนใช้ไฟส่องด้วยนะครับเวลาถ่าย เพราะว่าฟิล์ม16นี่ บางทีจำเป็นต้องใช้แสงนะครับไม่งั้นจะถ่ายไม่เขาเรียกว่ามันไม่สวยนะครับ ตอนนี้ก็พลเอกเสริมเข้ามาหลวงพ่อท่านนี้ก็ หลวงพ่อทางจีนนี่เรียกอะไรนะครับเขาเรียก ถ้าเป็น ทางพุทธก็จะเป็นหลวงพ่อ รดน้ำมนต์ให้พรมน้ำมนต์ให้อย่างนี้เรียกว่าพรมน้ำมนต์ครับ ก็เป็นอีกบันทึกหนึ่งนะครับของฟิล์มภาพยนตร์ 16 มม.ซึ่ง ผมกล่าวไว้เสมอนะครับว่า เก็บอดีตไว้ไม่มีวันตาย แม้ว่าบุคคลในภาพอาจจะไม่อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเรานำฟิล์มมาฉายเมื่อไหร่ เขาเหล่านั้นก็จะกลับฟื้นมีชีวิตขึ้นมาให้เราได้เห็นเหมือนกับยังมีชีวิตอยู่ 17 นาทีที่ท่านร่วมชมวันนี้ก็คือ ฟิล์ม 16 มม.ที่บันทึกภาพพลเอกเสริม ณ นครผู้บัญชาการทหารสูงสุด ไปทอดกฐินเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2521 หรือเมื่อ 43 ปีที่แล้วนะครับ ช่วงต้นๆจะไปทอดที่วัดรัตนชัยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในช่วงบ่ายโมงกว่าๆนะช่วงนี้นะครับก็จะมาทอดที่ วัดมังกรกมลาวาสนะครับอยู่แถวเยาวราชกรุงเทพนะครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงท้ายของฟิล์มแล้วนะครับ หลวงพ่อท่านก็พรมน้ำมนต์ แล้วก็ นี่ครับป้ายวัดมังกรนะครับ ก็คงจะจบเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับฟิล์มทอดกฐินสามัคคี ที่บันทึกภาพพลเอกเสริม ณ นครไว้ได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมชมอดีตจากฟิล์มภาพยนตร์สวัสดีครับ